สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะครับสำหรับภาพของ Set Index นะครับ ตอนนี้นะครับมันก็อยู่ที่โซนของแนวรับแหละนะครับ แต่มันเป็นแนวรับที่ไม่ควรจะหลุดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะครับมันคือโซน 1438 นะครับ เราจะเห็นว่า pattern ของตัวของ Set Index เนี่ย มันก็มี pattern เชิงลบอยู่เหมือนกัน ก็คือเรื่องของ Head and Shoulder นะครับ ตรงนี้คือไหล่ซ้ายนะครับ นี้เป็นหัว อันนี้เป็น ไหล่ขวานะครับ ดังนั้นเนี่ย 1438 เนี่ย ถ้ายังไม่หลุดเนี่ย โอเค ภาพก็ยังเป็น sideway อยู่แหละนะครับ ก็จะเป็นแบบ 1438 คือแนวรับ แล้วก็แนวต้านเนี่ยแถว SMA 20 นะครับ แถวประมาณใกล้ๆตรง 1461 นะครับ แต่ถ้าเกิดหลุดลงมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ภาพก็จะเป็นเชิงลบทันทีนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นจุดที่ต้องระวังไว้นิดหนึ่งที่ 1438 เวลาวางกลยุทธ์ในการเล่นก็คือว่าถ้าไม่ต่ำกว่า 1438 เนี่ยก็ยังพอเล่นได้แบบสบายใจอยู่ แต่ถ้าเกิดต่ำกว่า 1438 ก็ต้องพยายามแบบระวังระวังนิดนึงนะครับ ส่วนเรื่องของ breadth ที่เราคุยไปสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็คือตัวของ New Low นะครับที่มัน พุ่งขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีแหละนะครับ เพราะว่าแถวประมาณ 1438 มันก็พยายามยื้อมาได้สัก 2-3 วันนะครับ แต่ก็อย่างที่เราคุยไปว่า upside เนี่ยมันก็คงไม่ได้เยอะ เพราะว่ามันเป็น panic ที่อยู่เหนือเส้น 200 วันนะครับ มันไม่เหมือนกับ panic ที่มันอยู่ต่ำกว่าเส้น 200 นะครับ นี่ panic เหนือเส้น 200 เวลามันดีดเนี่ยมันก็เลยดีดได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ1462 เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นตัวของแนวต้านนะครับ แต่ข้อดีนะครับ ข้อดีเนี่ยคือผมมองว่าสมมุติถ้าเกิดมัน หลุดลงมาจริงๆเนี่ยนะครับ คือผมก็ไม่ได้มองแบบแย่มากนะครับ คือถ้ามันลงเนี่ยผมว่าการลงเนี่ยมันอาจจะมาจากหุ้นใหญ่ที่มันอยู่โซนสูงมากกว่า เช่นพวกแบบ Delta Gulf InTouch อะไรเงี้ยนะครับ แต่หุ้นหลายๆตัวเนี่ยที่มันแบบมันลงมานำก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ได้ลงไปต่อมากนักนะครับ ก็ภาพเทคนิคก็เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของ Technical Trading Port นะครับคือปีนี้ก็ถือว่า ไม่ค่อยดีแหละนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็จะ มีการนำมาแก้ไขแล้วนะครับ คือก่อนหน้านี้ผมพยายามปีนี้ผมพยายามให้ น้องในทีมเนี่ยช่วยในการมอนิเตอร์นะครับ แล้วผมไม่ได้มอนิเตอร์เป็นหลักนะครับ แต่เดี๋ยวผมคิดว่าอาจจะมีการดึงกลับมา มอนิเตอร์เป็นหลักมากขึ้นในตัวของ Technical Trading Port นะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาที่ภาพของ Set 50 Index Future นะครับ สำหรับตัวของ Future นะครับ future เนี่ยก็มันก็เป็นกรอบ sideway แหละนะครับสำหรับตัวของ future เนี่ยกรอบล่างเนี่ยประมาณ 928 นะครับส่วนกรอบบนเนี่ย ประมาณ 942 นะครับตอนนี้เราก็ยังเห็นภาพที่เป็น sideway อยู่ถ้าถามว่าหลุดเนี่ยน่า short ไหมสมมุติถ้าหลุด 929 เนี่ยถามว่าน่า short ไหมผมว่า ก็ไม่ได้น่า short มากนะครับเพราะว่าจะเห็นว่า พื้นที่ในการทำกำไรเนี่ยมันไม่เยอะเลยจะเห็นว่าสมมุติถ้าเกิดหลุด 929 เนี่ยพื้นที่ในการทำกำไรมันก็แถวประมาณ 922 นะครับผมเลยมองว่า future เนี่ยก็ wait and see ดีกว่านะครับคนที่เล่น Product TFEX เนี่ยผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย สิ่งที่น่าเล่นเนี่ยคือตัวของราคาทองคำนะครับก็ภาพรายสัปดาห์นะครับก็แตะแนวรับไป เรียบร้อยแล้วนะครับที่เส้น SMA 20 นะครับที่เส้น SMA 20 เนี่ยของ 20 สัปดาห์เนี่ยก็แตะแนวรับไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ภาพรายวันก็เราให้ดูแต่สัปดาห์ที่แล้วละนะครับว่าตอนนี้มันลงมาเนี่ยแล้ว candlestick เกิดรูปแบบของ hammer เนี่ยนะครับเราก็คาดหวังการฟื้นตัวแหละในตัวของราคาทองคำนะครับแล้วก็ไปประกอบกับพวก dollar index นะครับที่มันชนแนวต้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับหรือตัวของ bond yield เนี่ยนะครับที่เริ่มจะเป็น divergent นะครับเรามองว่าปัจจัยที่มันกดดันตัวทองคำให้มันลงมาเนี่ยก็คือดอลลาร์ที่ขึ้นกับ bond yield ที่แข็งที่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยมันเริ่มอ่อนกำลังลงดังนั้นตัวของราคาทองคำเนี่ย มันก็สามารถใช้เป็นการเล่นรอบ Technical Rebound ขึ้นไปได้นะครับสำหรับใครที่เปิด long มาจากสัปดาห์ก่อนนะว่าถือต่อไปก่อนนะครับใกล้ๆ 2,600 อะไรเงี้ยนะครับค่อยหาจังหวะในการแบ่ง take profit แล้วกันสำหรับตัวของราคาทองคำถ้าเล่นสั้นนะแต่เล่นกลางยาวก็ถือได้แหละสำหรับตัวทองคำนะครับ สำหรับราคาน้ำมันดิบใน SMEX นะครับสำหรับราคาน้ำมันตอนนี้เนี่ย ภาพนะครับมันเป็นลักษณะของ sideway นะครับเป็นลักษณะของ sideway ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับกรอบล่างเนี่ยอยู่แถวประมาณใกล้ๆตรง 66.5 นะครับตอนนี้ยังไม่หลุดนะครับก็ยังทำให้ภาพของราคาน้ำมันเนี่ยยังเป็นลักษณะของ sideway อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดหลุดมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยเราค่อยมาประเมินกันอีกครั้งหนึ่งแต่จุดที่แบบน้ำมันไม่ควรหลุดจริงๆเนี่ยคือ 65 นะครับถ้าเกิดต่ำ65 ไปเนี่ยภาพน้ำมันเนี่ยจะเป็นเชิงลบทันทีนะครับ ส่วนแนวโน้มค่าเงินนะครับสำหรับค่าเงินบาทตอนนี้นะครับ35 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเนี่ยตรงนี้มันคือโซนของแนวต้านนะครับเราก็มองเหมือนเดิมว่าตอนที่มันแตะ 35 เนี่ย RSI มันจะ overbought นะครับดังนั้นแถว 35 เนี่ยเป็นจุด short นะครับสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยกล้า short ก็แบ่ง short ก็ได้ 35 มันคือแนวต้านแล้วก็ 35.4 ก็เป็นอีกแนวต้านหนึ่งของเส้น 200 ก็ถ้าแบ่ง short 2 จุดก็ปลอดภัยกว่าในการ short จุดเดียวนะครับ ส่วนยูโรนะครับยูโรก็พยายามจะดีดกลับแหละนะครับเพราะว่าการปรับตัวลงมาของค่าเงินยูโรเนี่ยมันเริ่มมี bullish divergence เกิดขึ้นนะครับดังนั้น 1.06 เนี่ยก็มีโอกาสจะกลับขึ้นมาได้สำหรับค่าเงินยูโรนะครับ ส่วนตัวของค่าเงินเยนนะครับในตัวของค่าเงินเยนเนี่ยเรามองว่า มันก็เป็นลักษณะของ sideway up อยู่นะครับแต่ตัวนี้เรายังไม่ค่อยอยาก short เท่าไหร่เพราะมันเพิ่งจะเกิดตัวของ Golden Cross ขึ้นมานะครับตัวนี้เราก็เลยแบบ รอให้ สัญญาณบวกตรงนี้มันต้องอ่อนกำลังลงสักนิดนึงก่อนสำหรับตัวค่าเงินเยนนะครับ ส่วนคนที่ไม่อยากจะมีความเสี่ยงกับพวกค่าเงินยูดอลลาร์นะครับก็มาดูตัวของ เยนบาทนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับเราก็คุยกันไปตั้งแต่ตอนที่มันแถว bottom ละแถวประมาณใกล้ๆตรง22ตรงนี้นะครับที่เราบอกว่าโอเคมันมีลักษณะของ bullish divergence เนี่ยทำให้เราสามารถลุ้นการฟื้นตัวได้ของเยนบาทนะครับก็เส้น200เนี่ยแถวนี้จะเป็นแนวต้านนะครับ สำหรับประเด็นถัดมานะครับก็มาที่ภาพของ sector rotation นะครับ ถามว่ากลุ่มไหนนะครับที่มีลุ้นในสัปดาห์นี้นะครับผมมองว่าเป็นพวกกลุ่มของ commerce นะครับหรือพวกกลุ่มแบงก์เนี่ยหรือกลุ่มพวกธุรกิจการเกษตรเนี่ยนะครับเป็น3กลุ่ม ที่สามารถจะลุ้นได้ในสัปดาห์นี้นะครับกลุ่ม commerce ก็พวก CPO อะไรเงี้ยนะครับมันก็อยู่แถวโซนของแนวรับแหละนะครับ เดี๋ยวเรามาที่หุ้นแนะนำนะครับสำหรับหุ้นแนะนำตัวแรกวันนี้ก็จะเป็นตัวของ CPN นะครับสำหรับ CPN ก็เป็นหุ้นที่ไม่ได้หยิบมาแนะนำนานเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย มันขึ้นแบบ overshoot เกินไปนะครับคือปรับตัวขึ้นเนี่ยเปิด gap เนี่ยข้ามไปแบบรุนแรงมากนะครับเราก็ต้องรอมันจนกว่ามันจะกลับมาปิด gap นะครับแต่จะเห็นว่าตอนที่วันปิด gap เนี่ยมันเป็นการลงมาปิด gap แล้วเป็น candle แบบแดงยาวๆอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลยต้องรอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็สัญญาณซื้อเนี่ยมันก็เริ่มมาวันศุกร์แหละนะครับสำหรับวันศุกร์เนี่ยเราจะเห็นว่า candlestick เนี่ยมันมีการเปิดต่ำคือเปิดที่ 59.5 แต่ราคาปิดเนี่ยปิด 60.25 นะครับเปิดต่ำแต่ปิดขึ้นมาสูงอย่างเงี้ยนะครับก็แปลว่ามันเริ่มมีแรงในการซื้อกลับนะครับเราเลยมองว่าตัว CPN เนี่ยแถวช่วงนี้เนี่ยประมาณ 60 บาท เป็นจังหวะรับเล่นรอบ Technical Rebound ได้ Stop Loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 58.75 นะครับเป้าหมายคือ 61.5 แล้วก็ 64 สำหรับตัวของ CPN นะครับ สำหรับตัวที่2นะครับจะเป็นตัวของ TTB นะครับสำหรับ TTB เนี่ยก็อาจจะหลุดเส้น 200 ลงมาเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้นะครับมันก็ลงมาที่แนวรับของเส้น up trend line แล้วนะครับผมว่าการที่มันลงมาที่แนวรับของเส้น up trend line แล้วเนี่ยนะครับตัวของ RSI ก็เหมือน จะใกล้ๆ oversold นะครับก็มีโอกาสจะ rebound แหละนะครับอย่างน้อยเราก็มองว่าอาจจะ rebound มา test เส้น 200 วันเดี๋ยวมัน 1.8 ได้นะครับแนวรับนะครับ 1.74 stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 1.70 สำหรับตัวของ TTB นะครับ แล้วก็มาตัวถัดมาก็เป็นตัวของ STA นะครับ STA เนี่ยจะเป็นแนว speculative buy นะครับสำหรับ STA ก็คือเป็นหุ้นที่ปรับตัว ลงมาแรงมากนะครับในสัปดาห์ก่อนหน้านู้นเนี่ยที่มีการเปิด gap เนี่ยพุ่งลงมาเลยนะครับ เวลาเปิด gap ลงมาเนี่ยนะครับเราก็รอดูก่อนแหละนะว่ามันราคาเนี่ยมันเริ่มจะยืนได้นะครับก็ถ้าเกิดซูมเข้ามาดูจะเห็นว่าในช่วง 3 วันหลังสุดเนี่ยก็เป็น candle ที่มีหางละนะครับที่มีหางละแล้วแนวรับเนี่ยไอแนว stop loss เนี่ยมันค่อนข้างชัดคือมัน 17.6 ที่เป็น low ของวันที่ 6 เดือน 8แล้วก็เราก็เลยมองว่าประมาณใกล้ๆ18เนี่ยมันก็เป็นจังหวะในการซื้อเก็งกำไรได้แหละแล้วถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า 17.6 นะครับก็เป็นจุด stop loss ไป ส่วนการ rebound นะครับเราก็ยังไม่ได้มองการ rebound ที่ขึ้นไปแรงนะครับก็เน้นก่อนอีกทีว่าเป็นลักษณะของการเกิด technical rebound มากกว่า แนวต้านคือ 18.8 นะครับแล้วก็ 19.2 สำหรับตัวของ STA นะครับเน้น Technical Rebound นะครับ สำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับตัวแรกเนี่ยเป็นตัวของ MASTER นะครับเป็นตัวของ MASTER เนี่ยเป็นหุ้นที่มีการ form pattern อยู่นะครับยังไม่เบรกแต่เอามาให้ดูไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าหาหุ้นเบรกเลยเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยมีนะครับเราก็เลยต้องเลือกตัวที่แบบยังไม่เบรกแต่ว่าก็เริ่มใกล้ละก็คือตัวของ MASTER นะครับ pattern ของ MASTER นะครับคือรูปแบบของ descending triangle นะครับตอนนี้ key สำคัญคือใกล้ๆตรง 46.75 นะครับ 46.5 ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเบรกผ่านไปได้เนี่ยมันจะทำให้ MACD ตัดขึ้นเหนือเส้น Signal Line นะครับก็เป็นการ confirm สัญญาณบวกเป้าหมายคือ 48.5 แล้วก็ 50 สำหรับ MASTER นะครับแนวรับ 45.75 นะครับ Stop Loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 44.75 สำหรับตัวของ MASTER นะครับตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของ BBIK นะครับสำหรับ BBIK เนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับเราก็เก็งกำไรไปรอบหนึ่งตอนที่เริ่มเบรกเส้น 200 วันมาแล้ว pull back ไม่หลุดเนี่ยนะครับก็เป็นจังหวะเก็งกำไรไปรอบหนึ่งตอนนี้ก็ถอยกลับมาแถวโซนเดิมอีกแล้วนะครับแต่เราก็มองว่าเป็นการถอยเพื่อขึ้นต่อมากกว่าสำหรับตัวของ BBIK เพราะว่าการเบรกในรอบก่อนหน้านี้เนี่ยตอนนี้มันผ่านเส้น 200 วันขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นว่าSMA 20 เนี่ยมันยังไม่ตัด SMA 200 เป็น Golden Cross ขึ้นมานะครับเราก็เลยต้องรอมันก็เลยมีจังหวะแบบย่อมาทีนึงนะครับแต่จังหวะที่มันย่อมาเนี่ยพวก SMA เนี่ยมันก็จะวิ่งขึ้นละเส้น SMA 20 มันจะวิ่งขึ้นละมันก็มีโอกาสจะตัดเส้น 200 เนี่ยเป็นการ confirm Golden Cross ได้นะครับแนวรับนะครับคือ 42.25 นะครับ Stop Loss ถ้าต่ำกว่า 41.25 นะครับเป้าหมายคือ 46 แล้วก็ 47.5 สำหรับตัวของ BBIK นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวของ Noble นะครับเป็นตัวของ Noble นะครับสำหรับตัวของ Noble เนี่ยเราจะเห็นว่า RSI เนี่ย oversold มากนะครับ oversold มาก แต่ตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่าไอ้ RSI ที่มัน oversold มากๆเนี่ยเริ่มมีการผงกหัวออกจากเขต เริ่มผงกหัวขึ้นมาบ้างละนะครับแต่มันก็ยังอยู่ในเขตที่มันต่ำมากอยู่นะครับผมเลยคิดว่ามันก็มีโอกาสจะเกิดรอบ Technical Rebound ขึ้นมาได้สำหรับ Noble นะครับแนวรับนะครับ 2.84 นะครับ Stop Loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 2.78 นะครับเป้าหมายคือ 3.96 แล้วก็ 3.02 สำหรับตัวของ Noble นะครับ อันนี้ก็ครบแล้วนะครับสำหรับมุมมองทางเทคนิคนะครับ เดี๋ยวถัดมาก็เรามาที่ตัวของคำถามนะครับสำหรับคำถามตัวแรกนะครับ เป็นตัวของ Advance นะครับสำหรับ Advance โซนแนวต้านนะครับ มันก็คงชัดเจนแหละว่า Advance เนี่ยรอบล่าสุดที่มันขึ้นไป test เนี่ย มันก็ไม่ผ่านนะครับ ก็ 297 เป็นแนวต้านหลัก ส่วนแนวรับก็คงเป็นเส้น 20 นะประมาณ 278 สำหรับตัวของ Advance นะครับ ส่วนตัวของ Thai Royal เนี่ยนะครับทางเทคนิคมันยังดูอะไรไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นหุ้นที่เพิ่งเกิดมาใหม่ แล้วก็ทำ new low อย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้มีสัญญาณการกลับตัวอะไรนะครับ มาเทียบกันว่า CPALL เนี่ยกับ CP Axtra เนี่ย ตัวไหนกราฟดูดีกว่ากันนะครับ ผมว่าตัวที่ผมชอบมากกว่าเนี่ยคือ CP Axtra นะครับ กราฟมันแข็งกว่าชัดเจนนะครับ คือ CPALL เนี่ยมันเป็นการลักษณะของการเล่นแบบ basic ก็คือเล่นแบบตามกรอบนะครับเนี่ยกรอบล่าง อันนี้กรอบบนนะครับ ก็คือรับกรอบล่างรอขายกรอบบนนะครับ แต่ตัวของ CP Axtra เนี่ยนะครับ คือถ้าภาพเล็กเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของ Sideway up นะครับ แต่ที่ผมมองว่ามันเซ็กซี่มากกว่าเนี่ยมันเซ็กซี่มากกว่าในมุมมองของภาพ ใหญ่นะครับภาพใหญ่ที่มันเป็นเส้น downtrend ตรงนี้แล้วมันมีการเบรกขึ้นไปได้เนี่ยเรามองใหญ่ๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ invert head and shoulder แบบกว้างๆได้ด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย CP Axtra เนี่ยมันก็เลยดูเซ็กซี่มากกว่านะครับ ตัวถัดมานะครับเป็นตัวของ Top Thai Oil นะครับสำหรับ Thai Oil มีการทำ lower low ลงมานะครับแต่เริ่มเป็นการทำ lower low ที่มีโอกาสจะเกิด divergence ขึ้นมาแล้วนะครับไม่เหมือนกับก่อนหน้านะครับ อันนี้คือ lower low แบบไม่มี divergence เนี่ยน่ากลัวนะครับแต่เวลาเป็น lower low มี divergence เนี่ยเราก็ยังคาดหวังการฟื้นตัวได้สำหรับตัวของ Thai Oil นะครับส่วนตัวของ BAM นะครับ BAM ก็ลงมาค่อนข้างจะลึกมากแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเขตของ oversold ลึกเหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่าก็น่าจะ rebound ได้แหละนะครับ มันก็อยู่ใน oversold มาตั้งแต่ ต้นเดือนแล้วนะครับเนี่ยวันที่5เนี่ยก็เริ่มเข้าเขต oversold เนี่ย oversold ค้างมา ค่อนข้างจะยาวเหมือนกัน จะเห็นว่าเวลามันค้างมายาวๆเนี่ยสมมุติเราลอง ดูแถวนี้ก็ได้นะเวลามันค้างมายาวๆเดี๋ยวมันก็จะมีจุดที่แบบ RSI เนี่ยพุ่งออกมาจากเขต oversold นะครับเนี่ยค้างยาวๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะพุ่งมาจากเขต oversold นะครับคือตามสถิติเนี่ยมันก็จะค้างในเขต oversold เนี่ย ไม่น่า จะนานมากนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ประมาณระดับหนึ่งแล้ว ถ้าใครอยากนับเป๊ะๆก็ลองไปนับแท่งดูว่ารอบที่แล้วเนี่ยค้าง oversold นานเท่าไหร่แล้วก่อนจะดีดกลับออกมานะครับ ก็เลยมองว่าตัวของแบมเนี่ยเราก็ต้องรอจนกว่า RSI เนี่ยจะออกจากเขตของ oversold นะครับ ถัดมาเป็น RBF นะ RBF ผมมองว่าภาพเนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะครับ เพราะว่า low เดิมเนี่ยยืนได้ไม่หลุด ละนะครับ low เดิมเนี่ยยืนได้ไม่หลุดละ แล้วตอนนี้นะครับมีการเบรกผ่านเส้น downtrend ขึ้นมาได้นะครับ ดังนั้นตัวของ RBF เนี่ยมีโอกาสที่จะ เร่งตัวขึ้นมานะครับ เป้าหมายคือ 6.15 แล้วก็แถว 6.5 นะครับคือผมมอง RBF เนี่ยภาพเนี่ยมันสวยในภาพระยะกลางด้วยซ้ำนะไม่ใช่ภาพระยะสั้นนะครับอาจจะต่างจากตัวอื่นที่เราคุยกันว่าตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเล่นสั้น RBF ผมว่า พอลุ้นกลางยาวได้เลยล่ะนะครับ ส่วน GC นะ GC ผมว่าเริ่มเก็งกำไรได้แล้วนะครับตอนสัปดาห์ที่แล้วที่มีคำถามเข้ามาเนี่ยเราบอกว่าแถว low เดิมเนี่ยให้ดู candlestick ก่อนถ้าเกิด candlestick กลับตัวเนี่ยเราค่อยมาอ่าน divergence ดังนั้นแถวนี้เริ่มมี divergence ละนะครับผมเลยคิดว่า PTGC เนี่ยแถว 24 เนี่ยเป็นจุดในการเก็งกำไรได้แล้วนะครับ ส่วนตัวของ Jazz นะครับ Jazz ผมยังไม่เห็นอะไรให้เก็งกำไรนะครับเพราะว่าการดีดตัวพยายามดีดตัวขึ้นมารอบล่าสุดเนี่ยมันก็ยังเป็นการทำ lower high อยู่นะครับแล้วมันก็ยังต่ำกว่าเส้น200นะครับดังนั้นก็ยังมอง sideway down ลงมานะครับแนวรับก็แถวประมาณ 2.2 แต่ก็มีความเสี่ยงที่มันจะหลุดเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวของ BCH นะครับตัวนี้ก็เริ่ม rebound นะครับก็จะเห็นว่าลงมาค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะครับก็อาจจะมี rebound สั้นๆขึ้นไปสำหรับ BCH ก็แนวรับประมาณ 16 นะครับแนวต้านก็ 17 ช่วงนี้เวลา rebound ก็คง rebound ไม่ได้เยอะอะไรนะครับก็ภาพดูเป็น sideway มากกว่า ส่วนตัวของ IVL นะครับสำหรับ IVL เนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ย IVL อาจจะดูสวยกว่า GC นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย GC เนี่ยเริ่มจะดูสวยกว่าละนะครับก่อนหน้านี้ที่ IVL มันสวยกว่าเพราะ IVL เนี่ยมันเป็นหุ้นที่พยายามจะ break out ขึ้นไปที่โซนด้านบนนะครับแต่การว่า IVL เนี่ย break ไม่ไหวนะครับเป็น false break ไปนะครับดังนั้นแต่ตัวของ GC เนี่ยการว่าลงมาที่แนวรับแล้วเกิด divergence เกิด candle กลับตัวนะครับดังนั้น IVL เนี่ยกราฟตรงนี้อาจจะเริ่มไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาสำหรับตัวของ IVL นะครับคิดว่าในกลุ่มปิโตเนี่ยตอนนี้ผมอาจจะคิดว่าถ้าเล่นเนี่ยไปเล่น GC ดีกว่านะครับ สำหรับตัวถัดมาเป็นตัวของไทยคมนะครับทุน 13 บาทถือหรือคัดนะครับก็คงต้องถือแหละนะครับเพราะว่ามันก็ลงมาถึงเส้น200วันละนะครับดังนั้นเราคิดว่าที่เส้น200วันเนี่ยมันก็คงไม่ได้จุดในการ stop loss เพราะว่าเส้น20มันอยู่ห่างมากนะครับมันต่างกันนะครับคือปกติบางทีเราจะได้ยินคำพูดบ่อยๆว่าหลุดเส้น200ควรจะ stop loss ไปก่อนนะครับแต่หลุดเส้น200เนี่ยนะครับมันก็ควร stop loss ไปก่อนในอันนี้คือคำแนะนำในหลักๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราหันมามองแวบๆเราเห็นว่าเส้น20มันยังอยู่เหนือเส้น200มากๆเนี่ยมันแปลว่าการลงมาเส้น200เนี่ยมันยังพอมีลุ้นได้อยู่หรือหลุดเนี่ยจะเป็นการหลุดหลอกดังนั้นถ้าเกิดเส้น20มันห่างเส้น200เยอะๆเนี่ยนะครับเวลาหลุดเส้น200เนี่ยยังไม่ต้องตกใจมากมันยังพอลุ้นใน การกลับตัวได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเคสอื่นที่แบบ อย่างเงี้ยนะครับแบบสมมุติอย่างเงี้ย หลุดเส้น200อย่างเงี้ยนะครับสมมุติแบบหลุดเส้น200เห็นว่ารอบตรงเนี้ยเส้น20มันห่างเงี้ยมันไม่น่ากลัวนะครับมันก็แบบมีจังหวะดีดกลับมา แต่ลองมาดูตอนนี้มันหลุดเส้น200ในรอบนี้นะครับแบบฟื้นกลับมาละแล้วมันหลุดเส้น200กลับมาใหม่ตรงนี้จะเห็นว่าเส้น20เส้น200มันไม่ห่างละนะครับแล้วรอบนี้มันถึงกลายเป็นการแบบซึมลงมาจริงนะครับดังนั้นเวลาดูพวกเรื่องของเส้น200เนี่ยพยายามเช็คด้วยเส้น20เนี่ยมันอยู่ห่าง มากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ มาที่ตัวของ CPF นะครับสำหรับตัวของ CPF เนี่ยตอนนี้ก็อยู่แถวโซนแนวรับแหละนะครับผมว่าแถวประมาณ 24 24.2 เนี่ย 24.3 ก็เก็งกำไรได้นะครับถ้าต่ำกว่า 23.8 ก็ stop ไปนะครับส่วนเป้าหมายก็ 25.5 ถึง 26 สำหรับตัวของ CPF นะครับ ถามว่ามีโอกาสจะไปต่อไหมการที่มันลงมาที่โซนแนวรับแล้วมันไม่หลุดเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่จะลุ้นขึ้นต่อนะครับ ส่วน TTA นะเป็นหุ้นแนะนำของเราวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็แนะนำไปแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปรับตัวลงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะตัว TTA เนี่ยผมว่าผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าความแม่นยำมันจะถูกเยอะอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดหลุด low เนี่ย 5.4 ก็ stop ไปนะครับแต่ตัวนี้เราเก็งกำไรด้วย reward คือถ้าเกิดเราผิดเนี่ย stop loss มันใกล้แต่ถ้าเกิดมันถูกเนี่ยแล้วมันวกกลับไปเนี่ยไปแถว high เดิมหรือไปเส้น200 upside มันเยอะกว่าสำหรับตัวของ TTA นะครับส่วน JMT นะหลุดเส้น200อีกแล้วนะครับคือช่วงนี้เนี่ย ถ้าหลุดเส้น200ก็ต้องออกมาก่อนนะครับแล้วกลับไปยืนเส้น200เนี่ยก็ต้องกลับไปค่อยกลับไปเล่นใหม่นะครับแล้วถ้าเกิดใครแบบ เราไม่ชอบแบบเข้าๆออกบ่อยๆจริงๆเนี่ยนะครับก็แบบ พักไปก่อนเลยนะครับหุ้นตัวไหนที่แบบยืนเส้น200ได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันแปลว่ามันยังไม่เลือกทิศทางที่ชัดเจนนะครับเพราะงั้นก็อาจจะต้องแบบพยายามออกมาดูก่อนมากกว่านะครับ ส่วน Land and House นะครับนี้มอง rebound นะครับมอง rebound เพราะว่าก็ลงมาลึกจาก RSI ที่มัน oversold แต่ก็ไม่ได้ขนาดหน้าถั่วขนาดนั้นนะครับส่วนบ้านปูนี่มองเหมือนเดิมแหละว่าแถวเส้น200ก็เราคาดหวังการ rebound แหละแต่การ rebound ก็คงไม่ได้เกินเส้น20นะ 6.1 ก็จะเป็นแนวต้านสำหรับตัวของบ้านปูนะครับ ส่วน JTS นะครับอันนี้ก็ลงมาที่เส้น200นะครับแต่โดยรวมผมอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับคือ มันแตะเส้น200เนี่ยมาหลายรอบแล้วนะครับแล้วแนวต้านก็ไม่ผ่านมาหลายรอบแล้วนะครับดังนั้นมันมีความเสี่ยงที่ว่าจาก sideway จะเปลี่ยนเป็นขาลง นะครับดังนั้นจาก sideway ที่มันจะเปลี่ยนเป็นขาลงเนี่ยมันก็มีดังนั้นแถวเส้น200เนี่ยก็เลยไม่ค่อยน่ารับเท่าไหร่เพราะถ้าเกิดหลุดมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไหลลงมานะครับ มาที่ตัวของสามารถนะครับสำหรับตัวของ สามารถนะครับสามารถเนี่ย ตัวนี้ถือว่าลุ้นการ breakout ในฝั่งขึ้นได้นะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นแนวต้านนะครับ แต่เป็นแนวต้านที่มีลุ้นเบรกเลยแหละนะครับเพราะว่าโซนด้านล่างเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีการพยายามจะยกตัวเนี่ย สูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับมันเป็น pattern ลักษณะของ ascending triangle นะครับถ้าเกิดทะลุผ่านใกล้ๆตรง 7.45 7.5 ขึ้นมาเนี่ยก็ follow buy ไปนะครับ วาง stop loss ไว้ถ้าเกิดต่ำกว่า 7 บาทสำหรับตัวของ สามารถนะครับกราฟค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ส่วน SCI นะวันนี้ภาพเสียละนะครับคือก่อนหน้านี้เรายังพอลุ้นการกลับตัวได้นะครับตอนที่มัน ที่มันพยายามจะเบรกตรงนี้นะครับเรายังพอลุ้นการกลับตัวได้แต่ตอนนี้นะครับมันหลุด pattern ละนะครับคือก่อนหน้านี้ที่มันมีการยก low ตรงนี้เราจะมองเป็น invert head and shoulder แต่ตอนนี้หลุดไหล่ขวาไปแล้วนะครับแปลว่า invert head and shoulder เนี่ยเสียไปแล้วนะครับนั้น SDI เนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมานะครับ เวลาเราหมดแล้วนะครับเดี๋ยวขอ2ตัวแล้วกันส่วน Go 19เนี่ยแถวเนี้ย 8.2 เรามองว่าเป็นจังหวะรับได้นะเพราะเราคิดว่าทองคำเนี่ยก็ลงมาลึกมากแล้วนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย BCPG แล้วกันตัวนี้ก็ ลงมาแบบรุนแรงมากนะครับก็ รอจังหวะ rebound แล้วก็ขายทิ้งแหละนะครับแต่ก็ไม่น่าจะเกิน6บาทนะผมว่า 5.9 หรือ6บาทเนี่ยถ้าใครติดอยู่เวลา rebound ก็ต้องยอมออกแหละสำหรับตัวของ BCPG เพราะว่ารอบนี้ก็ต้องยอมรับว่าลงมาโหดมากจะเห็นว่า candlestick เนี่ยโหเป็นการติดลบเนี่ยยาวต่อเนื่องเนี่ยเกือบจะ10วันทำการละนะครับดังนั้นก็ ภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับ BCPG นะครับแต่ก็ลุ้น rebound สั้นๆได้แต่ก็ rebound ออกนะครับวันนี้ก็น่าจะจบมุมมองเทคนิคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ